อ่านคลิปผมสามเณรนาคหลวง สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค นี่ครับ เคยอุปถากท่านนะครับ ที่วัดภูวานอุดมธรรมนะครับ ตอนนี้ได้เป็นนาคหลวงแล้วสองรูปนี่ครับ อันนี้คืออนาคตสามเณรนาคหลวง อีกรูปหนึ่ง ที่ผ่านมือกับผมมาแล้ว <laughs> นี่ครับ องค์นี้ที่ผมอุปถากอยู่นะครับ
ให้มาอะไรตอนไหน
นะครับ
ไหนอะไหนอะโอ้
ได้แล้วได้แล้วได้นอนเลย ราดน้ำเยอะๆหน่อย
นี่ครับ องค์นี้ก็ขาดมือผมมาแล้ว <laughs> ไปเป็นนาคหลวงสองครับ ดีใจมากครับ